อะไรก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กันกับผมสองคนนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ <laughs> ที่ 10เท่าไหร่
12 12
คือวันนี้วันที่12อีก3วันนะครับจะเป็นวันเกิดไอ้ปั๊กคือวันที่15ก็คือ นั่นแหละวันนี้นะครับผมกับไอ้เบสแล้วก็ไอ้ซันเนี่ยคิดแผนกันว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดไอ้ปั๊กแต่ จริงๆแล้วอ่ะมันต้องมีแกล้งด้วยแหละ
ใช่
แต่ผมในใจผมคิดว่าเราแกล้งกันมาเยอะแล้วไงแกล้งมันอ่ะเกือบทุกคลิปเลย ก็คือแบบไม่อยากแกล้งก็อยากเซอร์ไพรส์มันจริงๆนะครับ แต่ก็มีเค้กก็ซื้อเค้กมาแล้วแต่ก็เดี๋ยวผมก็จะลองไปคุยกับซันดูนะครับว่าจะเอายังไงจะแกล้งอะไรดีนะครับก็ที่คิดไว้ก็คือจะแกล้งมันโยนน้ำเพราะว่าวันนี้เราจะไปที่บางแสนกันนั่นแหละครับผมก็กำลังจะคิดอยู่ว่าเอ้ยจะเอายังไงดีจะโยนมันลงทะเลจริงๆดีไหมอะไรอย่างงี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปคุยกันเดี๋ยวเราปรึกษากันก่อนนะไม่แน่อาจจะไม่แกล้ง
คุณหลงฝั่งแม่งเลย
<laughs> คุณลุงฝากแม่งที่ทะเลแล้วไม่ต้องเอากลับไอ้สัตว์เอ้ย ใช่โอเคครับเดี๋ยวเราไปปลุกไอ้ปักกันไว้ปักนอนอยู่บนห้องนะครับไป นี่ครับปักก็ตื่นแล้วครับ
ถ่ายทำเหี้ยอะไร
สู้ไม่ได้สัตว์
ถ่ายทำไม
ปักก็ตื่นแล้วครับ
ถ่ายทำไม
ถ่ายครับวันนี้ไปเที่ยวครับ
ฮะ
วันนี้ไปเที่ยวครับ
แกล้งใครเปล่า
แกล้งไอ้ปักครับวันนี้นะครับ
ไม่ไปละ
<laughs> วันนี้มีแผนแกล้งไอ้ปักครับ วันนี้ก็รอไอ้ซันมานะครับผม อยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
อยู่บ้าน
เออ
อยู่บ้านริมหาด
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายใช่ปะ
อยู่บ้านริมหาด
ทรงมึงอ่ะเหมือนนักดนตรีเลย
ยามลมโชยโบงโบยพัดมา สุข
ตอนนี้ก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับ
มีอะไรกินบ้างสั่งข้าวผัดไหม
ไปสั่งข้าวผัดเลย
ไม่รู้ว่าเขาบอกจะสั่งไฟไรซ์ได้ข้าวผัด
君の虜になってしまえばきっと。
ตอนนี้ก็รอแบบ จังหวะเหมาะ
เราก็จะเสริมหน้าไอ้เฮียปักนะครับใช่ไหมฟิลมึงก็เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์
เซอร์ไพรส์
เอ้ยเหี้ย เราก็แบบว่าจะโยนไอ้เฮียปักลงทะเลนะครับหันกล้องหันกล้อง โทษโทษ เราจะมุ่งตรงลงทะเลนะครับพาไอ้เฮียปักลงทะเล
คือเอาตอนแรกกูไอเบสมันคิดว่าจะฝังไอ้เฮียบักไว้ในดินก่อนเว้ย
แต่ว่าดินมันก็จะคนเยอะนะครับแล้วก็
เออรอดูถ้าฝังได้ก็จะฝังแล้ว
ไม่มีที่ขุดด้วย
พอฝังแล้วถ้าสมมติเราฝังได้ใช่ปะแล้วก็พอฝังเสร็จแล้วก็เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ตอนนั้นเลย
เออ
เออ
Happy birthday to you
แล้วแบบ ให้เค้กกับไอให้ปาไก่เบสอะอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราบอกว่าเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วเราค่อยมา ตอนนี้เบสกับปาก็ไปทำธุระส่วนตัวนะครับ ส่วนตัว
ไป smoking fish ไปกูไม่อยากขายปีนี้กูว่ากูฟิตไปกูไม่อยาก
เย้
กูผิดอะไรเนี่ย มึงตบกูยืนขึ้นเลย
ไอ้สัสโอเคครับเดี๋ยวเรารอเวลา เดี๋ยว
ไม่ไอ้เหี้ย
แม่งบังไอ้เหี้ย
ผมแม่งสั้นเลย
แล้วผม
ตอนนี้ก็กำลังจะลงไปเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะถีบไปฟัง
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะหาน้องไอเบสน้องไอเบสมาเล่นลึกมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
ปักไปไรเพื่อนไอ้ปักไปไร
อยู่หน้าดิ
เจอสิบหนังมา
เสือกวิ่งไปเอง
เพื่อน
หอบแดกเอ้ยเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ กินขนมอยู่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 
ไอ้ป้าไม่ใช้ฮาคิ ไอ้เหี้ยเหยียบตีนกูด้วยขอโทษไหม เป็นแถว ปวดรูปไหนจ้ะดู
ไอ้เหี้ยปักย่อง อย่า
No no no
นี่ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มา ดู
อายุ8 ขวบอ่ะ
Happy Birthday บางเล
เหี้ยคนเขียนเค้กคงงงอ่ะ
เมื่อคืนกูไปสั่งเขาเขาบอกฮะบางเล
เหรอ
เออเขาจะ เฮ้ย โอ้ยเฮียรีบขึ้นมาไหมเนี่ย
โอ้ยควายจะมาทำไมอ่ะ
ไอ้ นะ
เมื่อไหร่จะเหมือนไส้ไหมเฮีย
ไอ้เหี้ยโปะหน้าแม่งเลยไม่ต้องแดกแล้วสัตว์
เนาะ
โปะแม่งเลยตอนแรกเราจะไม่โปะเว้ย
คือตอนแรกอ่ะจะเซอร์ไพรส์ดีๆเลยแหละแต่แม่งเสือกรู้ดีไง
เออ
กูจัดให้ Happy birthday
เอ to you
ไม่มีไฟเหรอ
Happy
ลมมันแรงอ่ะ
โอ้โห
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
In their tongue, he's Dovahkiin, Dragonborn.
ขอกูขอคืนหน่อยไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหมจริงๆกูจะไม่แปะดิกูจะเอามากินดีๆแต่มึงเสือกรู้ดี
เออแต่มึงอะรู้แยะ
มึงรู้ดีเกินไป
ไอ้ โอ้ยโอ้ยพี่ตา
ไอ้ปักเดินขึ้นหาดดิไอ้ปักเดินขึ้นหาดเดินขึ้นหาดเดี๋ยวถ่าย คือตอนแรกจะไม่มีใครโปะหน้ามึงเลยปัก
หมอครับ
แม่ง ไอ้ปักเป็นไรอ่ะ
เพื่อนรักเพื่อนรักเซอร์ไพรส์วันเกิด ดูมันทำ
ไอ้วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำแล้วก็โดดให้เค้กหายไอ้ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ด ไอ้ไปวิ่งลงน้ำ ไอ้เหี้ยวอลลันไอ้สัส
เป็นไงบ้างปั๊บ โอเคท่านผู้ชมฮะวันนี้คืออันนี้วันนี้ไม่ใช่วันเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่12
ซึ่งวันเกิดปั๊บคือวันที่15 กันยา โอเควันเกิดปั๊บนี่มาแล้วเพื่อนมันก็แบบว่า
ปักหมอย
เซอร์ไพรส์
สะพายก่อนนะเดี๋ยวมันรู้
ไว้ก่อน โอเค
แต่เสือกรู้ดีไงวิ่งขึ้นมาเฉยเลย
ไม่คือวันนี้กูคือว่าคือว่าเหมือนมันซึ้งเครียดทุกอย่างมันจะแกล้งอะไรกูทุกอย่างอ่ะ
เค้ก เค้กเราก็บอก
กูไม่ซึ่งกูระแวงเว้ยไม่ใช่หรอกคือแบบกูระแวงแล้วก็แบบว่ากลัวว่าจะแกล้งอะไรกูว่ากูเกลียดมันแกล้งการจะมาบางแสนแล้วว่าเที่ยวเล่นแบบชิวๆชิวๆอะไรอย่างเงี้ยกลัวโดนแกล้ง เลยคือแบบว่าระแวงตัวเองนิดหน่อย
ก็เลยคือวิ่งขึ้นมาดู
ซึ่งอ่ะกูขึ้นมาปุ๊บกูบอกอ่ะกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่คือคุณเข้าใจไหมว่าอารมณ์แบบคนตั้งใจมาเซอร์ไพรส์แล้วอะแล้วแบบแม่งไม่เป็นตามแผนแล้วแบบแม่งก็แบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งรู้เยอะกูตอนแรกกูแบบไอ้เหี้ยคลิปนี้แบบกูตอนต้นคลิปกูบอกว่าไอ้คลิปนี้แบบเอาดีๆเหอะไอ้เหี้ยแกล้งไอ้ปั๊มมาเยอะแล้วแบบเอาแบบเซอร์ไพรส์มันซะหน่อยไม่ต้องแกล้งหรอกไม่ต้องโมหรอกไอ้เหี้ย
แล้วเป็นไง
<laughs> สุดท้ายก็ต้องโมแล้วเพราะมันรู้ดีเกินไปเดี๋ยวอาจจะมีแบบ ซื้อมากินกันเนี่ยอันนี้ก็มาฉลองถือว่าฉลองวันเกิดมันไปเลย
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่เซอร์ไพรส์วันเกิดปางเนาะก็ขอให้เจ้าของวันเกิดนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ตัวเองด้วย
ที่ขอให้ตัวเองเลยเฮีย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าตาหล่อๆมีเงินรวยๆไปเลี้ยงเพื่อนเยอะๆแล้วก็
ผมตรงไวๆ
ฮะ
ผมตรงไวๆ
ร้อง
โอเคครับผู้ชมถ้าจะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
จบเลยเหรอมึงจบไม่ไปเที่ยวต่อเลยเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวเราพอแล้วโอเคครับผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราSAMONGTUN STUDIO ด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย ก็แกล้งเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ไป
สุขจะมีให้ไปอย่างนี้ไม่หยุดตอนตื่นนอนฉันจะเป็นคนปลุกแค่เห็นหน้าเธอฉันมีความสุขมองดูเธอโอ้ช่างเพลิดเพลินแค่มีเธอมีความสุขเหลือเกินเธอมองมาทำให้ต้องเกินก็ดีใจที่เธอนั้นไม่เมิน ที่เธอนั้นไม่เมิน แล้วคุณ